สมุนไพรบางชนิดที่เราคิดว่าดี คิดว่าปลอดภัย อาจจะส่งผลต่อไตของเราโดยตรงได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โรคไตนะคะ การเลือกทานสมุนไพร เราอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะสมุนไพรบางชนิดที่เราคิดว่าดี คิดว่าปลอดภัย อาจจะส่งผลต่อไตของเราโดยตรงได้ วันนี้นะคะก็มีข้อมูลจากทางโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเกี่ยวกับสมุนไพรสามกลุ่มที่คนเป็นโรคไตต้องระมัดระวังหรือควรหลีกเลี่ยงนะคะ กลุ่มแรกเลย สมุนไพรกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูง ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหนวดแมว หญ้าดอกขาว ยอ โรคไตนะคะ โดยเฉพาะระยะท้ายๆ การกำจัดแร่ธาตุโพแทสเซียมของเรานะคะ มันจะลดลงไปด้วย จะมีปัญหาโพแทสเซียมคั่งแล้วก็สูงขึ้นได้ง่าย ซึ่งถ้าโพแทสเซียมสูงมากๆ เราจะมีอาการใจสั่น แน่นหน้าอก หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือรุนแรงมากๆ ก็คือหยุดเต้นกระทันหันได้เลยค่ะ สองนะคะ สมุนไพรที่เป็นกลุ่มที่ช่วยในการขับถ่าย อย่างเช่น มะขามแขก กระเจี๊ยบแดง ชะเอมเทศ สมุนไพรกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะทำให้มีภาวะโพแทสเซียมต่ำได้ ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ การใช้เป็นระยะเวลานานๆค่ะ สาม สมุนไพรกลุ่มที่มีสารออกซาเลตสูง อย่างเช่น มะเฟือง ตะลิงปลิง โกดน้ำเต้า กรดออกซาเลตนะคะ จะมีโอกาสไปจับตัวกับแคลเซียมที่อยู่ในไต จนเกิดเป็นนิ่วในไตได้ ซึ่งก็จะเป็นตัวเร่งที่ทำให้ไตของเราเสื่อมเร็วขึ้น มีโอกาสทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้ด้วย แต่อาจจะไม่ได้เป็นกับทุกคนเสมอไป แต่อย่างไรก็แนะนำว่าอย่าทานจนเยอะเกินไป อย่านำมาคั้นเป็นน้ำดื่ม อย่ากินตอนท้องว่าง หรือถ้าเราเป็นโรคไต มีปัญหาเกี่ยวกับการกรองของไตอยู่แล้ว ก็แนะนำว่าพยายามหลีกเลี่ยง ก็จะเป็นผลดีกับคนที่เป็นโรคไตค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สมุนไพรสามกลุ่มที่โรคไตควรระมัดระวังก็มีเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ